สวัสดีครับเพื่อนๆ เพิ่มแรงลมภายในเล้า รวมไปถึงครับ หรือว่าผลักดันแก๊สที่เกิดจากมูลอุจจาระ พวกเด็กๆเรา เพื่อให้ออกไป ท้ายฟาร์ม ด้วยแรงลมที่มากขึ้น จากการติดตั้ง ชิ่งลมเพื่อนๆส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยนะครับ เพิ่มแรงลมภายในตัวเล้าเพื่อนๆ รวมไปถึง ผลักดันแก๊สที่เกิดจากมูลอุจจาระพวก หมูหมูเรานะครับ ผลักดันแก๊สที่ตกอยู่ ตามบริเวณพื้น ให้ออกไปท้ายเล้า ด้วยความรวดเร็ว ด้วยการติดตั้งชิ่งลมเพื่อนๆนี่แหละครับเพื่อนๆหน้าตาของชิ่งลมที่ผมพูด ถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ทำมาจากเหล็กกล่อง สองหุ่นนะครับเพื่อนๆเราก็ ตัดเหล็กให้เป็นโครงสร้างนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาผ้ายาง มาติด นะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะ ให้ลมที่ พัดลมถ่ายเล้า ดูดออก ไป ภายนอกนะครับเพื่อนๆและตอนนี้จุดประสงค์ของการทำชิ่งลมก็คือ เพื่อที่จะให้แรงลมที่โดนดูดจากพัดลมถ่ายเล้า มาปะทะ กับ เนี่ย ผ้ายางที่เรา ติดตั้งไว้กับโครงเหล็ก ขนาด เหล็กกล่องสองหุ่นเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ ให้หักเหทิศทางลงไป ปะทะกับพื้นในฟาร์มหมู พื้นคอกหมูเพื่อนๆเพื่อ ผลักดันแก๊สที่ ลอยอยู่ ต่ำๆบริเวณพื้นคอกหมูเพื่อนๆให้ลอยขึ้นมาแล้วก็โดนพัดลมดูดไปที่ท้ายเล้าแล้วก็ออกไปภายนอกอีกทีเนาะ ส่วน ขนาดนะครับเพื่อนๆก็ ของเราจะอยู่ที่50นะครับ จะอยู่ที่50ตามมาตรฐานที่คุณหมอเขา มีสเปคให้ทำกันอยู่นะครับส่วนความยาวนะครับเพื่อนๆ ความยาวทั้งหมดนี่ ก็แล้วแต่หน้ากว้างของ คอกหมูแต่ละคอกนะครับ อันนี้เราจะติดฝั่งละแผ่นนะครับเพื่อนๆติดแผงหนึ่ง เว้นแผงอย่างเงี้ยเพื่อนๆเพื่อ ให้ลมปะทะ ชนกับชิ่งลมที่เราทำขึ้นมาเนี่ย แล้วก็หักเหทิศทางลงไปสู่พื้นใช่ป่ะ แล้วก็ เด้งขึ้นมาอีกที แล้วก็โดนพัดลมตรงท้ายเล้าดูดส่งออกไปอีกทีนะครับเพื่อนๆฝั่งนึงก็จะติดอยู่3แผงนะครับเพื่อนๆทั้งหมดก็ใน1เล้า47ก็6แผง48ก็6แผงนะครับเพื่อนๆส่วน วิธีการแขวนก็คือ เราจะติดตั้งตัว เนี่ยเพื่อนๆเราก็ จะทำขึ้นมาเองนะครับเพื่อนๆยิงสกรูเนี่ย ติดกับโครงสร้างนี้เลย นะครับ โดยใช้ ประยุกต์ใช้เพื่อนๆแต่ละฟาร์มเขาก็ออกแบบทำกันเองนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าความ ห่างของ ตัวแผงนี่ถึงฝ้านี่ก็จะ อยู่ประมาณ50ประมาณ50เนี่ยเพื่อนๆข้างบนนี่ก็จะเป็นฝ้าเราจะทำตะขอเอาไว้กับฝ้าแล้ว ก็เพียงแค่ยก แผงชิ่งลมเนี่ยเพื่อนๆไปแขวนที่ตะขอที่เรา ติดตั้งเอาไว้นะครับ ก็เราจะติดตั้งไว้แผงนึงก็จะอยู่ที่3จุดนะครับเพื่อนๆตรงหัว แล้วก็ตรงกลางใช่ปะแล้วก็ตรงท้ายนู่นอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราก็ยกขึ้นไปแขวนเลย นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในตัวเล้าอีกทีนะครับว่าตำแหน่งที่เราแขวนนะมันอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้แขวนเพิ่งเจาะ ตำแหน่งแขวนเอาไว้เมื่อวานนี้เองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนเนาะถึงจุดที่เราจะแขวนถึง แผงเว้นแผงที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ มันคือจุดไหนบ้างนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆตรงจุดตำแหน่งที่เราจะติดตั้งอะเพื่อนๆอันนี้คือคอกที่1นะครับ แล้ว แผงเว้นแผงที่ผมพูดถึงก็คืออันนี้คอกที่1ใช่ป่ะ แล้วแผงที่1ก็คือ กั้นคอกระหว่างคอกที่1กับคอกที่2แผงเว้นแผงก็คือแผงนี้เว้นนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะไปติดแผงที่2ของคอกที่2โน่นเลย นะครับ โดยการ ผมติด จะตะขอเอาไว้เป็นแนวไว้3จุดแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกทีนะครับ ว่า ตำแหน่ง มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ วิธีการทำก็คือเราก็ยกมาเลยเพื่อนๆยกแล้วก็มาแขวนเลย แล้วลมที่ ท้ายล้าวอ่ะเพื่อนๆพัดลมที่ท้ายล้าวก็จะดูด อากาศจากภายนอกอ่ะหน้าแผกอ่ะเพื่อนๆแล้วก็ จะมาปะทะกับชิ่งลมเรา ที่เราแขวนเอาไว้นะครับเพื่อนๆ แล้วลมที่มาปะทะกับแผงชิ่งลมเราอ่ะ ก็จะตกลงมาสู่พื้น นะครับ ชนชิ่งลมแล้วก็ชิ่งลงมาที่พื้น ก็จะไปผลักดันพวกแก๊สที่เกิดจากมูลอุจจาระหมูเราอ่ะ ให้ลอยขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็โดนพัดลมดูด วิ่งไปอีกทีนะครับเพื่อนๆการทำแผงชิ่งลมเนี่ยมันจะ ช่วยเพิ่มความแรงของลมด้วยนะครับเพื่อนๆส่วนนี้ไงเพื่อนๆตำแหน่งที่ผมพูดถึง อันนี้คือจุดที่1นะครับ ยาวไปโน่นเลยกันเพื่อนจุดที่2นะครับ ประมาณท่อสีเหลืองอ่ะ ตรงแนวสายไฟอ่ะ อันนั้นคือจุดที่2แล้วก็นู่นเลย ไม้มอบอันสุดท้ายของฝ้านู่นเลยเพื่อนๆอันนี้คือจุดที่3เราก็แค่ยกแผงมาแขวนเพื่อนๆส่วนองศานะครับเพื่อนๆถ้าเราต้องการให้ความเฉลียงอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ป่ะ เราก็จะใช้เชือกอ่ะ หรือว่าลวดอ่ะ ไปดึงหลังไว้กับฝ้าอีกทีนะครับเพื่อนๆ เพื่อ ไม่ให้แผงตกมาตรงๆอย่างนี้ใช่ป่ะครับเราก็อยากจะ ให้ลมมาปะทะแบบ45องศาหรือยังไงก็แล้วแต่ที่เราจะปรับเอานะครับเพื่อนๆเราก็แค่ ดึงเชือกในตำแหน่งที่เราอยากให้ ชิ่งลมอ่ะ ทำเฉลียงกี่องศาเราก็ดึงเชือกไปแขวนไว้นะครับเพื่อนๆ ตอนช่วงที่ หมูเล็กๆอ่ะเราก็ ต้องให้องศาเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อนๆเพื่อลมมันจะได้ไม่ตกลงมา หาหมูเรามากเพราะว่าหมูเราช่วงเล็กก็จะ ต้องการความอบอุ่นมากกว่าช่วง วัยโตใช่ป่ะเพราะว่าตอนเด็กก็แก๊สก็ยังไม่มีหรอกไม่ขึ้น นะครับเพราะว่ามูลอุจจาระก็ยังมีน้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็การระบายอากาศก็จะดีเพราะว่า ลมที่โดนดูดจากพัดลมถ่ายล้าวอ่ะ มันจะไม่มาปะทะตัวหมูด้วยไง เพราะว่าหมูเรายังเล็กขนาด ตัวยังเล็กใช่ไหมครับ พื้นที่ก็ยัง มีความโล่ง พอสมควรลมก็จะ ระบายดีหน่อย แต่เมื่อเขาโตขึ้นมา ทั้งเรื่องของมูลอุจจาระทั้งเรื่องขนาดตัวของหมูเรา ก็จะใหญ่ขึ้นใช่ป่ะ ก็จะทำให้การระบายอากาศลดลงนะครับเพื่อนๆเราก็เลยต้องมาติดตั้งชิ่งลมตัวนี้ เพื่อทั้งเป็นการเพิ่มความแรงของลมแล้วก็ เป็นการขับไล่ แก๊สที่เกิดจาก มูลอุจจาระหมูเราเพื่อให้ออกไปจากฟาร์ม โดยเร็วนะครับ ก็ด้วยการติดตั้งแผงชิ่งลมนี้แหละเพื่อนๆส่วนตำแหน่งที่ติดก็คือ อย่างแผงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแผงเว้นแผง ตะขอก็อยู่ตรง ท่อสีเหลืองแล้วก็ตรงท้ายโน้นเหมือนกัน คือเราจะติดตรงกันนะครับเพื่อนๆ แผงนี้นะครับ ก็จะติดตรงกันซ้ายขวานะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อันนี้จุดที่หนึ่ง ฝั่งซ้ายอันนี้ก็คือจุดที่หนึ่งของฝั่งขวานะครับ เราจะแขวนตรงกันเลยเพื่อนๆให้ลมมาปะทะตรงจุดนี้นะครับ ก็ รายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องราวของการติดตั้งชิ่งลม ลักษณะการทำชิ่งลมคร่าวๆนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงการติดตั้ง ว่า ตำแหน่งแล้วก็จุดที่ เราจะติดตั้งมันอยู่ตรงไหนบ้าง รวมไปถึงองศาที่เราจะใช้งานนะครับเพื่อนๆก็ถือได้ว่าเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้เอาแผงชิ่งลมเรา สีดำๆเพื่อนๆมาแขวนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามจุดที่ ผม ยึดตะขอเอาไว้เนาะ ทั้งหมดก็ ฝั่งละ3แผงนะครับเพื่อนๆก็เริ่มตั้งแต่คอกที่2นู่นเลย นะครับ เริ่มตั้งแต่คอกที่2นู่นเลยนะครับ ซ้ายขวา แผงเว้นแผงนะครับเพื่อนๆ ส่วน ความเฉลียงของแผงชิ่งลมนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ผมยังไม่ได้ดึงลวดเพื่อจะปรับองศานะครับเพราะว่า หมูเราใหญ่แล้วนะครับ ก็ต้องการ แรงลมที่ ลงตกสู่พื้นที่มากหน่อยนะครับเพื่อนๆผมก็เลยยังไม่ต้องดึง ลวดที่ผมยึดเอาไว้กับฝ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องดึงแต่ว่า ความเฉลียงของ ชิ่งลมตอนนี้เกิดจากการ แรงลมที่มาปะทะโดยตรงนะครับ ก็ จะทำให้แผงของเรา เห็นไหมครับเพื่อนๆ เฉลียงลงไป นิดหน่อยนะครับก็ถือว่า อยู่ใน รูปแบบที่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่ต้องไปดึง ลวดที่ติดตั้งเอาไว้ นะครับ เราจะใช้ลวดดึงปรับองศาก็ตอนที่ หมูเรา เข้ามารุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆหมูเล็กนะครับ หมูที่ เรารับเข้ามารุ่นใหม่ เพราะว่าเขายังต้องการความอบอุ่นอยู่นะครับ เขาไม่ต้องการ แรงลมที่มากเราก็จะดึง องศาให้ขึ้นไปสูงๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อลดแรงลมที่ปะทะกับแผงชิ่งลมของเรานะครับ สำหรับเรื่องราวของแผงชิ่งลมนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เราจัดทำก็เพื่อ เพิ่มความ แรงของลมที่ วิ่งอยู่ภายในตัวเล้าเรานะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ช่วงตอนที่หมูเราใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆของแรงลม ก็อาจจะลดลงเพราะว่าทั้งขนาดตัวหมูที่ใหญ่ขึ้น รวมไปถึง แก๊สที่มากขึ้นด้วยจากมูลอุจจาระของหมูเรานะครับเราก็เลยจัดติดตั้ง ชิ่งลมนี้เพื่อที่จะเพิ่มกำลังแรงลม เพื่อที่จะผลักดัน แก๊สที่ตกอยู่กับพื้นเพื่อให้ดันออกไปนอกฟาร์มนะครับเพื่อนๆ ก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของการติดตั้งชิ่งลมนะครับ ผมก็ ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอขอบคุณ ทุกความร่วมมือนะครับที่ ช่วยจัดทำให้กับ แผงชิ่งลม ในโครงการนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับเพื่อนๆทั้งสองล้าวเลย แล้วก็ ขอฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ